เชื่อกันว่าคนเรา มีด้ายแดงที่มองไม่เห็นผูกเอาไว้ที่ปลายนิ้วก้อย เพื่อเชื่อมโยงระหว่างเรากับเนื้อคู่ ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน ด้ายแดงก็จะนำพาให้คนสองคนได้มาเจอกัน
ทำไมเหมือนคนได้ขนาดนี้วะ โฮป ตกลงนายเป็นคนจริงๆใช่ไหม
และรักกันในที่สุด
นาย
แค่อยากให้เรานั้นใกล้ชิดกันแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมได้เดินควงแขนเข้าวัดทำบุญขอให้เป็นคุณได้หรือเปล่าไม่อยากให้ใครเข้ามาแทรกแซงแต่อยากให้เรียกฉันว่าแฟน only you ให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอโอเคเปล่า จะเห็นเธอในทุกๆวัน ยิ้มของเธอทำให้เสียอาการแค่ไม่เจอก็เพลอหลายวันยิ่งกว่ากาแฟเพราะใจสั่นหรือเป็นแค่ฟ้าทำไว้วันแล้วตัวเธอจะรู้หรือเปล่าว่ามีใครเฝ้ารอเธออยู่ พูดจริงๆฉันไม่ได้ขู่ลองเปิดประตูฉันรออยู่ยินดีต้อนรับนั่นเอง
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว โรงแรม CBD และ CBD2 โรงแรม CBD และ CBD2 โรงแรมใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี พักดี พักสบาย
เดี๋ยวก่อนต้า คือนาย
ไม่ต้องพูดแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
หลังจากที่ต้าไปได้ไม่นานอะ
แต่นายมีความสุขดีใช่ปะ ช่างมันเถอะ ต้าขอให้นายรักษาเขาไว้ดีๆนะ เพราะคนที่ใช่อ่ะ มักจะไม่ได้เจอกันง่ายๆ
จะเดินเข้าไป
นายขอโทษนะต้า
แต่กลัวจะวุ่นวายมีคำอยากบอกตั้งมากมายงั้นฉันคงต้องขออยากให้เรานั้นใกล้ชิดกันแล้วมันจะเป็น
แล้วก็ ขอบคุณที่เข้าใจในตัวนายนะ
ได้ไหมได้เดินควงแขนเข้าวัดทำบุญขอให้เป็นคุณได้หรือเปล่าไม่อยากให้ใครเข้ามาแทรกแซงแต่อยากให้เรียกฉันว่าแฟน
โฮป
only you ให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอโอเคอยากให้เรานั้นใกล้ชิดกันแล้วมันจะเป็น
โฮป โฮป อยู่ข้างบนหรือเปล่า ประตูเปิดอยู่ โฮป พี่ครับ
ครับ
เห็นผู้ชายตัวสูงๆขาวๆ เดินผ่านมาบ้างไหมครับ
เอ่อ ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นจริงๆเหรอครับ
ครับ คุณครับ เมื่อกี้มีคนตามหาคุณอยู่นะครับ
เฮ้ยโฮป อยู่นี่เอง กลับบ้านแล้วนะ
เออขอโทษนะครับ นี่แมวผมเอง
ฮะ
ใช่ครับ แมวผม
จำผิดไหมครับคุณ นี่แมวผม
แมวผมทำไมผมจะจำไม่ได้ เฮ้ยคุณ เอามาดิ คุณเป็นอะไรมากปะเนี่ย มันกลัวแล้ว
เฮ้ยคุณ แมวผม
เฮ้ยคุณเป็นอะไรมากปะวะ
แมวผม เอามานะ
หนักปะเนี่ย แมวผม
แม วผม
ปล่อยดิ เฮ้ย ปล่อยแมวผม
ผมบอกอยู่ว่าแมวผม นาย
ใกล้ชิดกันแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมได้เดินควงแขนเข้าวัดทำบุญขอให้เป็นคุณได้หรือเปล่าไม่อยากให้ใครเข้ามาแทรกแซงแต่อยากให้เรียกฉันว่าแฟน
โฮป
only you ให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอโอเคเปล่า ได้เห็นเธอใน
ขอบคุณนะโฮปที่กลับมา
ทุกๆวันยิ้มของเธอทำให้เสียอาการแค่ไม่เจอก็เพลอ
อืม
นายขอโทษนะโฮป
หลายวันยิ่งกว่ากาแฟ หัวใจสั่นหรือเป็นแค่ฝันจำไว้วันแล้วตัวเธอจะรู้หรือเปล่า
ขอโทษจริงๆนะ
ว่ามีใครเฝ้ารอเธออยู่ พูดจริง
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้านเพชรช็อปชั้นนำทั่วประเทศ หรือทาง Shopee และ Lazada
โรงแรม CBD และ CBD 2 โรงแรมใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี พักดี พักสบาย
โอ้อะไรเนี่ย
เป็นไง ของนายเองเพิ่งไปติดมาเลยของท็อปอัพ
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้เรียกว่า canopy ของท็อปอัพอ่ะ
โอ้ เปิดไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือโพลีฟเครื่องช่วยผ่อนแรง ขึ้นสิ กว้างไหม
อืมมืดแท้
เดี๋ยวเปิด canopy ให้ สว่างขึ้นไหม
อืม ฟังแล้ว
โอเค โอเค
นี่หมายความว่าโฮปแอบตามนายมาตลอดทางเลยเหรอ
อืม
พี่ครับ ครับ
เห็น ผู้ชายตัวสูงๆขาวๆเดินผ่านมาบ้างไหมครับ
ไม่เห็นนะครับ คุณครับ เมื่อกี้มีคนตามหาคุณอยู่นะครับ
แสบนักนะ ทำไมไม่เล่าให้นายต่อกับเขาก่อนเลยล่ะ
โอ้โอก็โฮปอยากรู้นี่ว่านายรักโฮปแค่ไหนไง
แล้วรู้ยัง
รู้แล้วครับ
อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว ท็อปอัพคาโนปี อุปกรณ์ตกแต่งและฝาครอบกระบะ นวัตกรรมใหม่
มีคำอยากบอกตั้งมากมายงั้นฉันคงต้องขอแค่อยากให้เรานั้นใกล้ชิดกันแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมได้เดินควงแขนเข้าวัดทำบุญขอให้เป็นคุณได้หรือเปล่าไม่อยากให้ใครเข้ามาแทรกแซงแต่อยากให้เรียกฉันว่าแฟน only you ให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอโอเคเปล่า